มัน write ผ่าน key stream อะ เนี่ย แล้วมันถึงจะ ขึ้นหน้าจอน พอมันไม่ขึ้นหน้าจอนผมก็ต้องวิ่งไปเปิดที่คอน พอเปิดคอนมันถึงจะวิ่งกลับมาที่ คอรสอนในเหมือนถึนน่ะ คอรสอนในเหมือนถึนน่ะนึกออกปะ ซิงเพรสนะนึกออกปะ ซิงเพรสนะนึกออกปะ ก็ไม่เข้าใจอะว่า ห้ามก็ห้ามไปเลยเนอะจะได้รู้ ไม่ห้ามก็จะได้ทำ ใช่ปะ ให้เราก็พยายามปรับตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะ เหลือความเป็นเราได้อะเข้าใจปะเนอะ บางทีแบบว่าเราก็แบบว่านะซิกิปูอะคอรสอนอะ เอามา คอรสอน ไม่ได้สอนครับ ใครว่าผมสอนอยู่ก็เพี้ยนนะครับ ผมไม่ได้สอนเจื้อน เราเป็นเจื้อนกันเราจะมาสอนน้ำดอยเลยล่ะ เรื่องมนุษย์สอนไม่ได้อยู่แล้ว นึกออกปะ โอเคนะ เลิกสักทีเลิกสักทีนะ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 ขอร้องขอร้อง แค่นั้นเองอ่ะเนี่ย ต้องสอนตดด้วยเหรอ ใช่ปะ เออสิกิปูไปเจื้อนเอ้ย นะ เอาล่ะก็ใครที่ดูหน้าฟีดก็จะเห็นแล้วว่าผมทำอะไรมาบ้าง อัปเดตล่าสุดถ้าใครยังไม่รู้ก็วิ่งออกไปดูก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่จะรอไปดูหน้าฟีดไป ตัวล่าสุด อัปเดตล่าสุด ไปวิ่งไปออกวิ่งออกไปก่อนไปแล้วไปดูหน้าตัวล่าสุด ผมทำอะไร แล้ววิ่งกลับมา คุณรู้สึกไหมว่าตอนนี้ไอ้ตัว reaction ของ ไอ้ตัวคอร์สอนเนี่ยมันช้า โอเคนะ โอเคมา โอ้ไม่นอนดึกกันจังอ่ะ400กว่าโอเค นอนเลยเหรอ <laughs> ฉลองหน่อยดิมาแล้วนะ11 พยนี้วันอาทิตย์นี้มาแล้วนะ แม่จ้านไม่ใช่แม่เจ้าครับไปดูกัน นี่ใครที่มีโอกาสได้ดูกระเด็นวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ หรือโชคร้ายไม่รู้แหละเพราะว่าไม่ได้เห็นกันนานมากเป็นเดือนแหละ ตั้งแต่ สนามคอรสอนถูก น้ำปะเปบุ้งเข้ามา ก็เรื่องใหญ่ใจความที่เราจะหมกมุ่นกันก็คือเรื่องคอรสอน เห็นไหม โอกาสที่จะได้เห็นกระดานคอรสอนแบบ original แบบนี้หายากนะครับถ้าใครออกก็ไม่รู้จะว่าไงนะฮะ คอรสอนในช่วงของฮอโลวนฮอโล วน ถามว่าแล้วฮอลวนมันมาเกี่ยวอะไรกับคอรสอน ถ้ามันจะเกี่ยวและหรือมันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของใครของใครแต่ที่แน่คอรสอนคือภาเสียนหรือ ในรูปของการเขียนคือภาษา คอรสอนเป็นภาเสียนฮอลวนเหมือนกันฮอลวนเป็นอะไรครับเป็นภาเสียนถ้าเป็นการเขียนก็ ฮอลวีนนะครับ วิรวีนวิรวีนวิรวีนฮอลวนนะครับ ไม่เกี่ยนหรือเกี่ยนแล้วแต่ใครแล้วแต่ใครจบนี่แค่นี้ เสร็จปุ๊บอีคอรสอนมันไปยุ่นอะไรกับ JH คือจันฮอน นะ รากเหง้าของคอรสอน JH เนี่ยนะครับมันก็มาจากกลุ่มของอะไรครับ ใครได้กันบ่อย อะไร BD Pro นี่ย้อนตำนานเลยนะ BD Pro มีอะไรครับ เท้าเชช เข่าเชชชมิบดัช คัตครามยูชกัต เห็นไหม original นะ ถามว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันมาจากอะไรมันมาจากเขย่ายักษ์ครับ ยักษ์มาจากอะไรผ่านนี่ มีโศกนาฏกรรมของการผ่านเส้นทางของยักษ์ นี่ครับ นี่เห็นไหมผ่านเสื้อนะครับเสื้อไม่ใช่เชือกนะครับนี่อันนี้เป็นของ DIY จาก พ่อค้าราชบุรีแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของจาก Lazada นะครับ เพราะฉะนั้น รากเหง้าหรือกำพืชที่ผมนำมา วิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามาให้รู้ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นี่คือต้นทางของการ คอรสอนในปัจจุบันถอยหลังเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของทิชับชับชามยุชคัสก็คืองอกอครับ เห็นไหม งอกอนี่ได้รับอิทธิพลมาจากอะไรครับมาจากแอลมี่ลอ พองอกอได้มาเสร็จเป็นอะไรครับเป็น63บวก64 T 10ครับงอกอ เห็นไหม ช่วงที่ได้มาเป็นปลายปี63ต่อขึ้นต้นปี64ใช้อะไรครับใช้ TTM TT เนี่ย T10 เนี่ย TTM กี่เปอร์เซ็นต์ 10% เห็นไหมครับนี่คือ63 64พอหมดจาก63 64มันกลับกลายเป็นเผ่าพันธุ์ของยักษ์ เห็นไหมครับ เป็นยักษ์ 1.0 1.5 1.5 แล้วก็ 2.0 2.5 เป็น 3.0 จำแนกแปลกตายปีกย่อยเป็น 1.0 กับ 3.0 ครับต้องมี BD Pro ไม่มี BD ไม่ได้นะครับ ไม่มี D ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่แนะนำเลยนะครับเพราะฉะนั้น ที่เพื่อนเจื้อนจะสามารถไปต่อได้ง่ายที่สุดคืออะไร ต้องไม่มี BD Pro นะแอลมี่รอเห็นหลังเสื้อผมไหมเนี่ยตัวเต็มๆเลยแหละนี่คือที่มาของเขาละ ทีนี้เพื่อนทำอะไรเพื่อนเจื้อนต้องทำอะไรครับเพื่อนเจื้อนไป touch 1.5 2.0 2.5 1.5 ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น 3 bar 1.5 ผมจำไม่ได้แล้ว 2.0 เป็นสับบ้อง 2.5 ผมก็ยิ่งจำไม่ได้ว่าไอ้3ตัวเนี้ยถ้าใครจำได้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า 1.5 2.0 หรือ 2.5 หรือแอดมินฟังอยู่ตอนนี้ก็ช่วยบอกหน่อยว่า 1.5 คืออะไร 2.0 คืออะไร 2.5 เพราะว่าลืมไปแล้วครับไม่ได้จำนะ ขอดูเสื้ออีกทีเอา ดูคัชนี่ พอได้ไหม เจนโอเคนะคอมเมนต์เฮ้ยเจ๋งว่ะไม่ได้เจอกันนานยังขึ้นเป็นพันอยู่เนาะ เสร็จพุทธทีนี้ อย่าลืมนะว่า โครงสร้างของยักษ์เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในอะไรเดียยังอยู่ใน heating heater heat ต่อย heat อะไร overheat overload กับช่วงวัยของเพื่อนเจื้อนที่ยัง inner อยู่ผมก็เลยต้องย้อนกลับมาลั่น เพราะตอนนี้ผมมา discuss ไปแล้วนะครับมา discuss ไปแล้ว เมื่อมา discuss ไปแล้วก็ discuss กันเป็นเรื่องๆไปนะครับก็เลยย้อนกลับมาให้ดูอีกว่า BD Pro เน้นย้ำว่า BD Pro 1.0 คือ counter pan ที่ counter pan กับ 3.0 ต้องมีอะไรครับมีเสื้อ นึกออกไหมมีเสื้อก็คือมี Pro Pro ต้องมี BD 1.0 ต้องมี BD Pro 3.0 ต้องมี Pro BD จดไหมครับไม่ต้องจดนะครับไม่ขาดไม่ลาไม่มาไม่สายไม่วิชาไม่ตะกหล่น ไม่ตะกะแหลนไม่ตักกะไม่ชีวะไม่วิชาไม่ครูบันขลันวันและตำแหร ชัดเจนนะครับไปตอน เขาบอกว่าศาสตร์นี้ไม่ใช่ศาสตร์ของมนุษย์ก็ไม่ผิดนะครับไม่น่าจะเป็นมนุษย์ได้เพราะว่าอะไรครับถ้าเป็นมนุษย์ปุ๊บเพี้ยนทันที ร่วนม่วนการลันทิน ลันทินคืออะไรลันทวนลันทิน แป๊กไม่ขายให้แล้วนะไปรถ เห็นไหมครับไปรถอย่างเดียวนะ มันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ว่ามานะครับ ทั้งหมดที่ว่ามาจะไม่รู้เรื่องเลยไม่ต้องเข้าใจเลยไม่ต้องไปสนใจมันเลยเพราะมันอยู่ในตัวเราซึ่งเป็น อะไรครับตรงนี้ใครตอบได้บ้างให้เวลา20วิน20 19 18 17 16 15 14 13 12 10 9โอ้โหคนนี้ได้เป็นหัวหน้าห้องฮารุจบ ฮารุขึ้นว้าเพียนะเดี๋ยวหนูไปดูได้ใน YouTube กับ ในโซเชียลของเฮีย หนูฮารุก็ขึ้นเป็นหัวหน้านะครับ ตอบแล้ว ฮารุตอบได้คนแรกเลยฮารุเอาหัวหน้าห้องไป 2,000 ปีนะครับลงชื่อเป็นฮารุ 2,000 ดีไซน์สัญญาไปเรียบร้อยเซ็นลายเซ็นคอร์สอน TTM ครับจบนี่ฮารุเอาไปขึ้นบัญชีเป็นหัวหน้าห้อง 2,000 ปีนะครับอยู่ให้ถึงนะหนูอยู่ให้ถึงนะ เมื่อ ฮารุเป็นหัวหน้าห้องดูอัตลักษณ์การถอดภาษาออกมาเป็นฮาเสียนถ้าเป็นภาเสียนฮารุ จะออกเป็นภาเสียนอะไรครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ไม่มีใครได้หมดครับ